กรรมใดทำให้เงินทองขาดมือ ชักหน้าไม่ถึงหลัง ผลกรรมนี้มีอยู่สองเหตุ เหตุจากกรรมเก่าและเหตุจากกรรมใหม่ เหตุจากกรรมเก่าจากอดีตชาติ ในอดีตชาตินั้นเคยทำทานมาไม่ครบ หมายถึงเวลาทำทานนั้นยังมีจิตที่ตกอยู่ ยังคงเสียดายทานที่ทำไป เช่นตั้งใจว่าจะทำทานด้วยอาหารคาวหวานสี่อย่าง ผลไม้ห้าอย่าง พอเอาเข้าจริงกลับรู้สึกเสียดาย จึงทำทานโดยไปลดปริมาณของลง อีกสาเหตุหนึ่งมาจากวัตถุทานไม่บริสุทธิ์ มีบาปเจือปน ทานนั้นอาจจะซื้อมาด้วยเงินที่ไม่บริสุทธิ์ เป็นจากการพนันเบียดเบียนผู้อื่น ทำลายชีวิตผู้อื่น ขโมยมาเป็นต้น ด้วยเหตุนี้ทำให้บุญกุศลที่ทำมาจึงมีลักษณะแบบครึ่งครึ่งกลางกลางๆ เดี๋ยวมีเงินพอผ่านไปสักระยะเงินหมดขาดมือหมุนไม่ทันหยิบยืมใครเขาก็ยาก เหตุจากกรรมใหม่ในภพชาตินี้ เราต้องพิจารณาว่าทำเหตุให้ตรงกับผลหรือไม่ สิ่งที่ทำสมบูรณ์เพียงพอที่จะทำให้มีเงินทองใช้อย่างไม่ขาดมือหรือไม่ ถ้ายังไม่พอถึงเหตุต้องเปลี่ยนกรรมเสียทำให้สมบูรณ์พร้อมยิ่งขึ้น คนตัดสินใจเร็วบางครั้งทำให้ชวดโอกาสสำคัญ ให้ใช้ปัญญาตรึกตรองให้รอบคอบก่อนตัดสินใจ คนไม่มีความรู้พอก็ต้องพยายามขวนขวายเรียนรู้เพื่อเอาความรู้นั้นมาเปลี่ยนเป็นทรัพย์ การแก้ไขควรเป็นไปทั้งทางโลกและทางธรรมให้เสริมแรงบุญซึ่งกันและกัน มันทำสามทานที่ให้บุญมากอย่างสม่ำเสมอ หนึ่ง วัตถุทาน ทำแบบที่ตั้งใจทำ ตั้งใจแบบไหนก็ให้ทำแบบนั้น อยากทำหนึ่งบาทก็หนึ่งบาท อยากทำหนึ่งร้อยบาทก็หนึ่งร้อยบาท ไม่ต้องเสียดาย อย่าให้จิตตกไปพะวงว่าคนที่รับทานนั้นเขาจะเอาไปทำอะไร สอง ธรรมทาน การเอาความรู้ไปช่วยให้เขาพ้นทุกข์ ไม่ว่าจะเป็นทางโลกและทางธรรม ถือว่าเป็นธรรมทานทั้งสิ้น หรือแม้แต่เชิญชวนให้คนมาร่วมทำบุญ ก็ถือว่าเป็นธรรมทานเช่นกัน สาม อภัยทาน เป็นบุญใหญ่ที่สุดที่ทำได้ง่ายด้วยตัวเอง ไม่ต้องเสียเงินทอง แต่กลับทำได้ยากที่สุดในทานทั้งหมด เพราะว่าวิสัยของปุถุชนย่อมมีความโกรธ อาฆาต พยาบาท อยู่ในจิต การให้อภัยควรเริ่มจากการตั้งจิตให้สงบเสียก่อน ละจากอารมณ์โกรธเคียดแค้นใดๆ ทำให้จิตสงบนิ่งให้ได้ อภัยทานต้องให้อภัยกับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นคน สัตว์ วิญญาณ หรือเทวดา ต้องให้อภัยทั้งกาย วาจา และใจ จิตจะมีกำลังมาก ทำอะไรก็สำเร็จไม่มีกรรมมาเหนี่ยวมาขวางเอาไว้ เคล็ดสำคัญทำให้บุญจากทานนั้นเกิดผลแรง เมื่อทำทานเสร็จสิ้นให้อุทิศบุญไปให้เจ้ากรรมนายเวรทันทีทุกครั้ง พูดด้วยภาษาง่ายๆก็ได้ ให้เขามารับบุญกุศลนี้ ถ้าเขายินดีในบุญแล้ว ย่อมขอให้อโหสิกรรมได้ง่าย ระบุไปอย่างเจาะจงเลย และต้องอุทิศบุญให้กับเทวดาประจำตัว ดวงวิญญาณที่ดูแลคุ้มครองเราอยู่ การสร้างทานใหญ่ด้วยวัตถุทาน ธรรมทาน อภัยทาน แล้วอุทิศบุญไปตามที่บอกไว้ ควรทำในทุกๆวันอย่างสม่ำเสมอ จะปลดกรรมเก่าเปลี่ยนกรรมใหม่ได้อย่างทันตาทันใจ ขอบุญรักษา ธรรมะคุ้มครอง ครูบาอาจารย์เมตตา เทวดาค้ำชูทุกท่านเทอญ ธ.ธรรมรักษ์